สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวอัปเดตสกุชชี่แท้ทั้งร้านนะคะ แล้วก็ล็อตนี้นะคะจะมีเป็นเครื่องสำอางนะคะมาด้วยนะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบช่องทางการติดต่อนะคะ สนใจก็ทักไปได้ทางไลน์เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบ ไอ ดี ไลน์นะคะ นี่นะจะเป็น ไอ ดี ไลน์นะคะ เลือกมาหนึ่งช่องทางนะ จะได้ไม่เกิดความสับสนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ ไอ จี นะคะของทางร้านนะคะ จะลงรูปสินค้าไว้ให้นะคะ แล้วก็จะมี Facebook นะคะ ไว้ให้ติดตามด้วยนะ นี่นะคะ ช่องทางการโอนเงินนะคะ ก็รับทางธนาคารนะคะ แล้วก็ Wallet ด้วยนะ นี่นะคะ รับตู้บุญเติมด้วยนะคะ ไม่ได้รับผ่อนทุกกรณีนะ นี่นะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็เนื่องจากคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปรีวิวอัปเดตนะคะ ก็จะมีของเก่าแล้วก็ของใหม่ที่ยังอยู่ในล็อตนี้ด้วยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น soft จิ๋วนะคะ ก็จะเป็นไซส์จิ๋วแบบนี้เลยนะ อันนี้ราคาชิ้นละห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้นะคะตัวจะขนมปังจะมี ball chain ด้านในด้วยนะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นแบบสติกเกอร์ติดอยู่ด้วยนะคะ นี่นะสองแบบแบบนี้เลยนะคะ บางอันนะคะจะมีตำหนิจากโรงงานนะคะ จะเป็นแบบรอยสีขาวแบบนี้นะคะ นี่นะ นะคะ เนื้อนะคะก็จะเป็นเนื้อ soft ๆนะคะ นิ่มๆนะ นี่นะคะ เป็นเนื้อ soft ๆนิ่มๆนะคะ แล้วก็ slow นิดๆนะคะ นี่นะ ราคาชิ้นละห้าสิบนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ soft mini ค่ะ ต่อมานี้จะเป็นแบบปังหนอนะคะ เป็น tag ของแซมมี่นะคะ ตัวนี้จะมีตำหนินะคะ ก็คือจะมีรอยสีเปื้อนนะคะ ตรงนี้ด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตามภาพเลยนะ นี่นะคะ ตัวนี้เนื้อนิ่มนะคะ แล้วก็ slow ด้วยนะคะ อันนี้ราคานะคะชิ้นละสามสิบห้าบาทนะคะ เนื้อจะเป็นแบบ soft ๆนะสามสิบห้าบาทนะคะ อันนี้จะเป็นแบบมาการองนะคะ เป็นของชวานะคะ ตัวนี้นะคะก็แพ็กเกจจะขาดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัว ball chain นะคะ มี tag ให้นะคะ นี่นะ ตัวสกูชี่นะคะ นิ่ม slow มากนะ แล้วก็มีตำหนินะคะ แตกๆตามตัวนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ แต่ว่าเนื้อดีมากนะ อันนี้ราคาชิ้นละสามสิบห้าบาทนะคะ เนื้อดีมากนะคะ ต่อมานะคะอันนี้จะเป็นแบบเมลอนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจใสๆแบบนี้นะคะ ด้านในจะมี ball chain ห้อยด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบที่ห้อยด้วยนะ ตัวนี้นะคะเนื้อจะเป็นแบบเด้งๆนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ ราคาชิ้นละห้าสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะนี้จะเป็นแบบ soft นะคะ เป็นแบบ soft ของไม่แน่ใจยี่ห้อนะคะ แต่ว่ามีตำหนินะ เป็นแบบรอยเลอะแบบนี้เลยนะคะ ตามคลิปเลยนะ อันนี้ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ ไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็เนื้อจะ soft นะคะ แล้วก็ slow ด้วย นี่นะยี่สิบห้าบาทนะคะ ต่อมานี้เป็นแบบโตเกียวดิสนีย์นะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับตัวมิกกี้เมาส์นะคะ เป็นคล้ายๆผีแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีตัวพวงกุญแจห้อยนะคะ ด้านหลังก็จะมีลายเส้นนะคะ แบบนี้ ตัวนี้เนื้อแน่นๆนะคะ แล้วก็นุ่ม slow นะคะ นี่นะ อันนี้ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นแบบแพนด้านะคะ ก็ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทนะคะตำหนินะคะก็จะเป็นรอย crack นะคะ บางที่นะ แล้วก็จะเนื้อสกุชี่จะไม่ค่อยขาวนะคะ อันนี้จะเป็นสกุชี่มือสองนะ นี่นะคะ แต่ว่าเนื้อดีมากๆนะคะ นุ่มแล้วก็ slow นะคะ นี่เจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นแบบแพนด้านะคะ เป็นของยูแลมโปนะ ต่อมานะคะอันนี้ก็จะเป็นซาลาเปานะคะ เป็นของ Sunny Squishy นะคะ อันนี้นะคะจะอยู่ในแพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะ ตัวนี้นะคะจะมีทั้งหมดสองสีนะคะ จะมีสีเหลืองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบสีชมพูนะคะ บางชิ้นนะคะอาจจะมีตำหนินะ นี่นะคะ แต่ละตัวคือตำหนิไม่เท่ากันนะคะ เราไม่สามารถระบุได้นะ แต่อาจจะมีนิดหน่อยนะคะ เนื้อนุ่มนะคะ แล้วก็ slow ด้วย นี่นะ อันนี้ราคาชิ้นละห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาเป็นแบบเฟรนช์ฟรายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของซานคิวิแลนด์นะคะ ตัวนี้นะคะมีทั้งหมดสองสีนะคะ จะมีสีแดงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบสีชมพูนะคะ นี่เป็นใหม่มือหนึ่งนะคะ แต่ว่าบางชิ้นนะคะอาจจะแพ็กเกจยับนะคะ มาจากการขนส่งนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสีแดงนะคะ เนื้อนุ่มแล้วก็ slow มากๆนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละห้าสิบบาทเหมือนกันนะ นี่นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบอุนจิน้องหมีนะคะ เป็นสีแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะมีสีกาแล็กซี่นะคะ ตัวนี้เป็นของซานคิวิแลนด์นะคะ อยู่ในแพ็กเกจแบบนี้เลย น่ารักมากนะคะ ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็เนื้อนุ่ม slow มากนะคะ นี่นะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละห้าสิบบาทเหมือนกันนะ นี่นะคะ เนื้อนุ่มมากนะคะ อันนี้จะเป็นแบบขวดซอสนะคะ ก็ตัวนี้เป็นของซานคิวิแลนด์เหมือนกันนะคะ นี่นะ จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในแพ็กเกจนะ อันนี้เป็นของมือหนึ่งนะคะ เนื้อจะนุ่มนะคะ soft แล้วก็ slow นะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละห้าสิบบาทนะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบปังยาวนะคะ นี่นะ จะเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นของซานคิวิแลนด์นะคะ เนื้อนะคะจะนุ่มแล้วก็ slow มากๆเลยนะคะ นี่ ให้ดูความ slow นะ นี่นะคะ slow มากนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นแบบปังยาวค่ะ กุ๊กไก่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบไอศครีมกุ๊กไก่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตรงไม้ก็จะเป็นสกุชี่เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ไม้นะ นี่นะก็จะเป็นสกุชี่นะคะ ตัวนี้มีตำหนิจากการขนส่งนะคะ จะเป็นรอยกดทับบางที่นะคะ แต่ละชิ้นก็ไม่เท่ากันนะ เราไม่สามารถระบุได้นะคะ อยู่ในแพ็กเกจแบบนี้เลย นี่นะ ราคาชิ้นละห้าสิบบาทนะคะ เป็นแบบกุ๊กไก่นะคะ เนื้อก็จะนิ่มแล้วก็ slow มากนะคะ นี่นะ ต่อมานี้จะเป็นแบบน้องหมีใส่ชุดนะคะ ก็อยู่ในแพ็กเกจของ I Love Squishy เหมือนกันนะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะก็อาจจะมีตำหนิมาจากโรงงานนะคะ หรือว่าการขนส่งนะคะ จะเป็นรอยยับนิดหน่อยนะคะ แต่ละชิ้นก็จะมีไม่เท่ากันนะคะ เราก็ไม่สามารถระบุได้นะคะ นี่นะ อันนี้นะคะชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็เนื้อนุ่ม slow มากนะคะ ราคาชิ้นละห้าสิบบาทนะ ต่อมานะคะนี้จะเป็นดังโงะนะคะ เป็นสกุชี่มือสองนะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบรอยซ่อมแพ็กเกจนะคะ แล้วก็ตัวสกูชี่นะคะ ก็อาจจะมีตำหนิบางที่นะคะ อย่างเช่นตรงเข่านะคะ มีเป็นแบบรอยยับนิดหน่อยนะคะ สภาพดีนะ อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เนื้อนุ่มมาก แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ นี่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแบบหมีมาร์ชนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบไซส์จัมโบ้นะคะ เป็นของ iBloom นะ ตัวนี้นะคะไซส์ใหญ่ big jumbo เลยนะคะ แล้วก็จะมีหลายราคานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบสีสตรอเบอรี่สีแดงนะคะ ก็สตรอเบอรี่สีแดงนะคะ จะมีทั้งหมดสองหน้าแบบนี้นะคะ หน้าตาจะไม่เหมือนกันนะ สนใจลายไหนแบบไหนบอกได้นะคะ นี่นะจะเป็นแบบสกูชี่มือสองนะคะ อาจจะมีตำหนินะคะ ตรงสตรอเบอรี่นะคะ หรือว่าตามตัวนะ นี่นะคะ อันนี้นะคะมือหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบสกูชี่มือสองนะคะ เราก็จะขายอยู่ที่ตัวละสามร้อยบาทนะ เนื้อนุ่มมากๆนะคะ แล้วก็ slow ด้วย น่ารักนะคะนี่นะ เป็นแบบหมีม้านะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบสตรอเบอรี่สีแดงนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะ จะเป็นแบบสตรอเบอรี่สีชมพูนะคะ แบบนี้ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบสภาพมือหนึ่งนะคะ บางตัวนะคะก็อาจจะมีตำหนิด้วยนะ ตรงอาจจะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ หรือว่าตรงตัวหมีม้านะคะ เราไม่แน่ใจเราก็ระบุไม่ได้นะคะ นี่นะคะจะเป็นหน้าที่หนึ่งแบบนี้ หน้าที่สองนะคะ ก็จะเป็นหน้าแลบลิ้นแบบนี้นะคะ มีสองหน้าเหมือนกันนะ สนใจหน้าแบบไหนแคปภาพได้นะคะ อันนี้นะคะเป็นแบบสตรอเบอรี่สีชมพู ราคาชิ้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไซส์ใหญ่นะ อันนี้เป็นแบบไซส์จัมโบ้เลยนะคะ เนื้อจะนุ่มมากนะคะ แล้วก็ slow มากๆเลย น่ารักมากนะคะ ตัวนี้สามารถเอาตั้งได้ด้วยนะคะ นี่นะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ จะเป็นแบบสตรอเบอรี่สีแดงนะ สีชมพูนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสีแดงก็คือสามร้อยบาทนะ นี่นะคะ ระบุได้นะคะ ต่อมานะคะ เราจะรีวิวเป็นแบบสินค้าที่เป็นสกินแคร์นะวะนะคะ หรือว่าเครื่องสำอางนะคะ แบบแรกนะคะอันนี้จะเป็นแบบสบู่โฮยอนน่านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสบู่ระเบิดขี้ไคลนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยลดรอยดำรอยด่างตามตัวนะคะ แล้วก็ลดสิวตามตัวได้ด้วยนะคะ นี่นะเผยผิวสุขภาพดีนะคะ ตัวนี้อยากบอกว่าใช้ดีจริงๆนะคะ อันนี้นะราคาก็ละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก้อนด้านในนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นก้อนแบบสีเหลืองกลมแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ราคาก็ละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็มีของพร้อมส่งเยอะมากๆนะคะ สนใจก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ตัวนี้เป็นสบู่ฟอกตัวนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบ cleansing milk นะคะ ก็จะเป็น cleansing ทำความสะอาดหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาเราใช้นวดหน้าเบาๆ ก็สามารถใช้สำลีเช็ดออกหรือจะล้างหน้าด้วย จะล้างหน้าก็ตามนะคะ ได้หมดเลยนะ นี่นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยบำรุงผิวหน้าของเราไม่ให้แห้ง แล้วก็ลดการเกิดสิวได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นี่นะคะ อันนี้นะคะ ราคาขวดละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ มีของพร้อมส่งนะ ต่อมานะคะอันนี้จะเป็นแบบเซรั่มมหาดนะคะ ก็เซรั่มมหาดนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยให้หน้าของเรานะคะ ลดสิวได้ดีมากๆนะคะ ตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูผิวด้วยนะคะ นี่จะช่วยลดการเกิดสิวอุดตันอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะ อันนี้ราคาขวดละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ก็มี สามสิบมิลลิลิตร เลยนะคะ นี่ ตัวนี้ใช้ดีมากๆนะคะ แนะนำเลยใครที่เป็นสิวนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะ นี่นะคะ ราคาขวดละ สองร้อยเก้าสิบบาทนะ ต่อมานะคะนี้จะเป็นแบบโลชั่นมหาดนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยฟื้นฟูผิวของเราให้ขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็บำรุงให้ผิวเราเนี่ยลดรอยดำรอยรอยด่างตามตัวด้วยนะคะ แล้วก็ผิวผิวสุขภาพดีนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบบโลชั่นนะคะ แต่ว่าเนื้อของเขาจะเป็นเนื้อคล้ายเซรั่มเลยนะ อันนี้นะคะราคาขวดละ สองร้อยเก้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ ต่อมานี้เป็นแบบสบู่เอ้ยเป็นแบบครีมโฮยอนนะคะ หรือว่าโลชั่นโฮยอนนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากบำรุงผิวนะคะ ให้ผิวขาวขึ้นนะคะ ไม่ไม่ไม่อยากให้ผิวแห้งนะคะ ตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูผิวนะคะ แล้วก็ลดรอยดำรอยแดงนะคะ แล้วก็ลดรอยยุงกัดได้ด้วยนะ ตัวนี้นะคะเป็นโลชั่นโฮยอนนะคะ ราคาขวดละ สองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ต่อมานี้เป็นแบบโสมมะนาวนะคะ เนื้อของเขาก็จะเป็นเนื้อเซรั่มนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเซรั่มที่ช่วยบำรุงผิวของเราให้ขาวขึ้นนะคะ อย่างอ่อนโยนเลยนะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งนะคะ ต้องการฟื้นฟูผิวให้กลับมาขาวใสได้นะคะ นี่นะ อันนี้ราคาหลอดละ สองร้อยเก้าสิบบาทเหมือนกันนะ นี่นะคะ มีของพร้อมส่งทุกชิ้นนะ ต่อมานะคะนี้ก็เป็นแบบสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นแบบมามุโกะเบบี้ครีมนะคะ ตัวนี้จะเป็น booster เข้มข้นนะคะ ที่ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่แห้งนะคะ แล้วก็บำรุงผิวของเราให้ขาวขึ้นได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมี whitening แล้วก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวขึ้นนะคะ ไม่ลดรอยดำรอยด่างตามตัวด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ข้อศอกดำนะคะ หัวเข่าดำแล้วก็ตาตุ่มด้านอะไรแบบนี้คือสามารถใช้ทาได้เลยนะคะ นี่นะ แนะนำมากๆเลยนะคะ อันนี้ราคากระปุกละ สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ มีของพร้อมส่งนะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบรีวิวสกุชี่ล็อตใหม่ทั้งร้านนะคะ ก็จะเป็นรีวิวอัปเดตสกุชี่แท้เนาะ สนใจลายไหนชิ้นไหนนะคะ สามารถแคปภาพจากวิดีโอนี้นะคะ ไปสั่งซื้อได้เลยนะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ